ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจ DNA กันนะ ไปดูกันว่าตัวเต้เองเนี่ยจะมีผลด้านสุขภาพเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของ Talent ด้วยนะ ซึ่งเด็กผู้ใหญ่ตรวจได้หมดเลยอ่ะมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างก็ซื้อมาทั้งหมด 3 กล่องนะครับ พ่อแม่ลูกนะ อ่ะเปิด โอ้เปิดมาก็จะเจอในส่วนของ การ์ดต้อนรับนะฮะตรงนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องชุด ที่เราต้องเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าหลังกล่องเนี่ยก็คือจะต้อง ส่ง DNA ของเรากลับไปที่บริษัทเขานะครับเนี่ยดีมากเลยนะไอเดียดีก็คือกล่อง แล้วก็ข้างหลังก็คือเป็น ที่อยู่อะไรจัดส่งได้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นการที่เราต้องโหลดแอปก่อน แล้วก็มีวิธีบอกนะว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง การโหลดแอปก็ไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่ามีบอกหมดเลยว่าต้องลงทะเบียนยังไงบ้าง และนี่ครับก็เป็นชุดตรวจอยู่ตรงนี้นี่เองนะ ก็ ก่อนตรวจเนี่ยอย่ากินน้ำกินอาหารเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ค่า DNA เนี่ยมันถูกต้องที่สุดนะ แล้วตรงนี้ เราแกะออกมาเนี่ยห้าม จับในส่วนของสีขาวเด็ดขาดนะ เพราะว่า DNA มันจะติดไป ตรงนี้แค่เอาไปถูตรงข้างเหงือกสองข้างข้างละ15 ที แล้วเราก็เก็บ ห้ามจับตรงสีขาวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 100แล้วเราก็เปิดฝานี่นะ ห้ามจับตรงสีขาวนะ แล้วเราก็พลิกมาใส่ เขาจะมีน้ำยาอยู่ข้างในสีม่วงๆเห็นไหมเขย่า15 ทีเขาบอกให้เขย่า1เสร็จตรงนี้ ก็เอามาใส่ซองที่เขาเตรียมไว้ให้ พอแพ็คเรียบร้อยทั้งหมดนะฮะ นี่ได้แล้ว DNA ของเต้นะ ใส่ซองเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็เป็นกล่องของเขากล่องที่ได้มาแหละ แต่เขาจะมีที่อยู่ข้างหลังนะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็แพ็คให้ดี แล้วก็ส่งไปแล้วก็รอผลตรวจ DNA ประมาณสัก 7 วันถึง 14 วันนะ ที่เขาบอกว่าเขาส่งไปอเมริกาไปตรวจที่อเมริกา เดี๋ยวมาลุ้น แล้วจะพามาดูตัวแอปของตัว DNA นะครับว่าพอเราส่งผลไปแล้วเนี่ยนะครับในแอปเนี่ยเราจะสามารถ track แล้วก็ดูได้เลยนะครับว่าตอนนี้ผลตรวจของเราเนี่ยถึงไหนแล้วถึงกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ทางกรุงเทพกำลังส่งไปที่อเมริกานะ ตอนนี้ถึงอเมริกาแล้วนะกำลังตรวจอยู่มีไทม์ไลน์บอกแบบ real time เลยนะครับ ซึ่งดีมากๆ แต่นี้ก็คือผลของเต้เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งในแอปนี้ก็คือจะเป็นชื่อของเราเลยนะ ซึ่ง ในส่วนของ feed ของเขาในแอปนะถือว่าดีมากนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของข้อมูลสุขภาพที่เกี่ยวกับ DNA เนี่ยนะครับมาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ แต่เราไปดูไฮไลท์ดีกว่านะ ก็คือในส่วนของผล DNA ที่เขาส่งมาให้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของ บล็อกต่างๆ ตามหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้เลยว่า ความสามารถในการดูดซึมวิตามินหรือเกลือแร่ของเราเนี่ย วิตามินไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับมันจะมีบอกหมดเลยว่าอันไหนเราควรกินเยอะขึ้นเพราะว่าร่างกายเราอาจจะดูดซึมวิตามินนั้นน่ะได้น้อยความสามารถในการดูดมันต่ำอันไหนสูงเนี่ยก็คือกินได้ตามปกตินะครับก็จะมีบอกหมดเลยนะซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสารอาหาร nutrition นะครับก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย มีความไวต่อกาเฟอีนนะครับเป็นยังไงบ้างซึ่งของผมก็คือปกติหรืออย่างผมเนี่ยมีความไวต่อแลคโตสนะครับซึ่งบางทีถ้าได้รับเยอะเกินไปอาจจะมีผลต่อเรื่องของระบบอะไรต่างๆที่เขาจะบอกนะครับเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของกลูเตนไขมันอิ่มตัวหรือมีบอกด้วยนะครับว่า ความชอบของหวานนะครับคือ DNA ของเราเนี่ย เป็นคนชอบหวานหรือติดหวานหรือเปล่ามีบอกด้วยนะฮะแล้วก็มียีนอ้วนด้วยนะว่าแบบเฮ้ยยีนเราอ้วนง่ายหรือเปล่านะครับซึ่งของเต้ก็ปกตินะครับแล้วก็ความสามารถในการกำจัดสารพิษของตับความไวต่อเกลือ ความไวต่อความเผ็ดมีบอกหมดเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนนะครับหรือดีไซน์โภชนาการของเราเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ หลักการนะครับในส่วนของการลดไขมันว่า DNA ของตัวเราเนี่ยเหมาะกับอะไรนะนี่ดีมากเลยคือร่างกายเราเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหนนะครับแบบ cardio หรือ weight training แบบไหนดีที่สุด ตรงไหนเนี่ยต้องระวังนะมีโอกาสเสี่ยงเจ็บหรือเปล่านะครับเจ็บง่ายไหมเนี่ยมีบอกหมดเลยแล้วก็ความสามารถในการฟื้นตัวของร่างกายหลังออกกำลังกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะครับนะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับเนี่ยก็จะบอกเลยว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ เนี่ยนี่เป็นข้อมูลนะแล้วก็ในส่วนของ healthy weight นะครับซึ่งอันนี้บอกเป็นค่าพลังเลยนะว่า ร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง เราควรลดน้ำหนักแบบไหนตาม DNA ของเรานะนะครับแล้วก็ เรา ควรออกกำลังกายยังไงควรฝึกกล้ามเนื้อแบบไหนนะครับก็จะมีช่วยแนะนำบอกหมดเลยนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับเรานะครับแล้วก็มีช่วยดีไซน์ด้วยนะว่า ใน1เดือนใน1อาทิตย์เนี่ยเราควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนซึ่งอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับจากสถิติที่เขาวิจัยมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ talent หรือพรสวรรค์นะครับว่าของเราเป็นยังไงซึ่งเราจะได้รู้ว่าของเราเป็นยังไงถ้าใครมีลูก ก็ดูได้นะครับเราจะได้รู้ว่าลูกของเราเนี่ย เขาควรจะถูกเราสนับสนุนใน เรื่องไหนนะครับนะซึ่งอันนี้ก็จะมีบอกมาเลยนะครับความสามารถในการอ่านความสามารถในการจำ ดนตรีความคิดสร้างสรรค์ความเฉลียวฉลาดเรื่องของสมาธิภาษากีฬา หลาย ๆ อย่างเยอะมาก ๆ นะครับ ซึ่งเราสามารถดูของตัวเองได้นะ แล้วก็จะมีเรื่องของระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมาก ๆ นะ อันเนี้ยพิเศษมาก ๆ แล้วก็จะมีบอกอันนี้ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือความยาวเทโลเมียร์นะครับ ว่าเทโลเมียร์เราเนี่ย ยาวสั้นหรือปกตินะครับ ซึ่งอันนี้มันมีผลต่ออายุขัยเราด้วยนะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเทโลเมียร์เราสามารถปรับได้นะครับ ในส่วนของการดูแลตัวเองเรื่องของโภชนาการการพักผ่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของความสามารถในการ ต่อสู้กับโควิดนะครับ ก็มีบอกด้วยนะ เรื่องของ heart นะครับ เรื่องของหัวใจนะฮะมีบอกหมดเลย ซึ่งนี่เป็นแพ็กเกจนะครับใหญ่นะเนี่ยก็คือเรื่องของอะไรต่างๆ ถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยความสามารถต่างๆอ่ะ personal นะครับ ก็เราเป็นคนแบบไหนนะครับ นิสัยใจคอน่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย DNA character นะครับ อย่างของผมเองก็จะเป็นในส่วนของนักคิดนะครับนะ แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าความโดดเด่นของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยก็จะมีบอกเลยนะครับเป็น character เห็นไหม แบบ ตรวจครั้งหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถ ปรับ นิสัยปรับพฤติกรรมนะครับ เพื่อให้เราเป็นหนึ่งคนที่ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่บอกเลยว่าครบมากๆนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะ เนี่ยจะบอกเลยว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการความเครียดดีแค่ไหนนะฮะแล้วก็ เราเป็นคนหนึ่งคนที่ มีแรงจูงใจในการออกกำลังกายเยอะหรือน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีเรื่องของ cancer risk ความเสี่ยงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งด้วยนะ ซึ่งมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งตับอ่อนอะไรพวกนี้ก็สามารถดูได้หมดเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่คือข้อมูลที่มันดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราลอง ดูข้อมูลของตัวเองแล้วกัน รู้ไว้มันก็ดี แล้วยิ่งคนในครอบครัวเราด้วย ถ้าเรารู้ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับสามารถดูแลเขาได้ดีกว่าเดิมแน่นอน